สรุปข่าวประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไตรมาสที่ 3 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดธาตุ ตำบลกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ การจัดตั้งสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร แจกเอกสารเผยแพร่ ส่งเสริมอาชีพการเกษตร แจกเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีเกษตรกรผู้มารับบริการจำนวน 60 ราย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ โดยนางสุภาลักษณ์วรรณรัตน์ นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ และนางดิศลากุลต้นกัญญา นักวิชาการสหกรณ์ ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของแปลงใหญ่ทั่วไปโคเนื้อ สหกรณ์การเกษตรหนองสองห้องจำกัด และเก็บข้อมูลด้านต้นทุน ด้านผลผลิต ราคา ทั้งก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการ เพื่อรายงานให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ทราบต่อไป กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ และทักษะด้านการทำการตลาด และการพัฒนาผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นมสหกรณ์ ให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค สร้างโอกาสในการเข้าถึง และการรับรู้ของผู้บริโภค พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาด ณ สหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัด ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นางจิรพันธ์ประดับชาติ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต้นแบบ ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานระดับเขต ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายประวัติแดงบรรจง ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 10 11 12 เป็นประธานในการประชุม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ได้นำเสนอสหกรณ์ที่ผ่านการคัดเลือกการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระดับจังหวัด 2 แห่งคือ สหกรณ์การเกษตรหนองสองห้องจำกัด และสหกรณ์เครดิตยูเนียนอำเภอพระยืนจำกัด สหกรณ์ทั้ง 2 แห่งนี้ได้แนะนำส่งเสริมสมาชิกสหกรณ์ให้นำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิต สมาชิกได้พัฒนาอาชีพให้มีรายได้ ลดรายจ่าย มีเงินออม มีความเป็นอยู่ดีขึ้น นางพันนีมะลิ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมด้วยกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษาไตรมาสที่ 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ ที่ว่าการอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นโดยมีดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์การจัดตั้งสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรแจกเอกสารเผยแพร่ส่งเสริมอาชีพการเกษตรแจกพันไม้สักเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยมีสหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัดร่วมให้บริการน้ำดื่มและจำหน่ายสินค้าเกษตรซึ่งเป็นผลผลิตจากสมาชิกมีเกษตรกรผู้มารับบริการจำนวน 75 ราย นางกุหลาบเทพสารผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 พร้อมคณะตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ในระบบสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตรกระนวนจำกัดซึ่งสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ในระบบสหกรณ์จำนวน 30 รายโดยเป็นแปลงใหญ่อ้อยในการนี้ได้ติดตามแปลงใหญ่อ้อยของนายทองจันทร์ชาวเหนือบ้านคำไฮตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นซึ่งปลูกอ้อย 85 ไร่มีกำหนดตัดอ้อยส่งโรงงานช่วงเดือนธันวาคมจากข้อมูลในปีที่ผ่านมาได้ปลูกอ้อยจำนวน 45 ไร่ผลผลิตเฉลี่ยไร่ละ 15 ตันราคาจำหน่ายตันละ 1,300 บาทมีรายได้จากการขายอ้อย 877,500 บาทหักค่าใช้จ่ายในการปลูกอ้อย 389,500 บาทมีส่วนต่างจำนวน 488,000 บาทซึ่งโดยรวมแล้วสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ในระบบสหกรณ์มีรายได้หลักจากการปลูกอ้อยเพื่อจำหน่ายมีรายได้เพียงพอใช้จ่ายในครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีและสามารถชำระหนี้สหกรณ์ได้ตามกำหนดสัญญา นายสมผลสุพรหมอินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ร่วมประชุมการมอบแนวทางการบริหารงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และลงพื้นที่ตรวจราชการครั้งที่ 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมและมีรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่รับผิดชอบขอบเขตตรวจราชการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 6 จังหวัดขอนแก่น นายสมผลสุพรหมอินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมทีมงานร่วมกับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 มอบตราสินค้าภายใต้โครงการการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์การทำสื่อประชาสัมพันธ์และการวางแผนการตลาดให้กลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านโนนขวาวตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น คณะทำงานพิจารณาข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชี ประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณาข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชีครั้งที่ 6 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โดยนายอภิไทยมังธานี ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานคณะทำงานและประธานในที่ประชุม เพื่อพิจารณาจำแนกข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชีจำนวน 8 แห่ง และติดตามข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชีจำนวน 29 แห่ง และรายงานผลต่อรองนายทะเบียนสหกรณ์ณห้องประชุมเกลียวเชือกชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และติดตามงานราชการต่างๆ ณ ห้องประชุมเกลียวเชือกชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น พร้อมร่วมปลูกต้นดาวเรือง เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 จำนวน 300 ต้น ในบริเวณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น นางพันนีมะลิ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมคณะร่วมกับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 จัดอบรมโครงการส่งเสริมเกษตรผสมผสานในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประจำปีพุทธศักราช 2565 รุ่นที่ 3 ให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านใหม่จำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราอำเภอสีชมพู เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับความรู้ในแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล และเกษตรปลอดภัย โดยได้รับเกียรติจากนายฉลองเชื้อสาวถี เกษตรอำเภอสีชมพู เป็นวิทยากรร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 20 ราย ณ ศาลาประชาคม หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น นางสาวศรีสุดาภูมิเลิศ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ติดตามการใช้เงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร แหล่งน้ำในไร่นาสวนผสม ของสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำสวนผสมผสานตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งสมาชิกได้รับประโยชน์ มีแหล่งน้ำเพียงพอตลอดฤดูกาล มีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเป็นอย่างมาก นางพันนีมะลิ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมด้วยนางจิรพันธ์ประดับชาติ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมศาลาแก่นไพสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 ขอนแก่น การประชุมครั้งนี้มีการติดตามผลการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพในพื้นที่คทช.และขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับจังหวัดให้สำเร็จตามเป้าหมาย ฝ่ายบริหารทั่วไปร่วมกับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ร่วมออกให้บริการโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ที่โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น โดยนางสาวธนียา นัยพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงาน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว.
และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการช่วยเหลือด้านสุขภาพอย่างทั่วถึงอีกทั้งเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหน่วยงานราชการในจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานเอกชนร่วมออกงานให้บริการแก่ประชาชนเป็นจำนวนมากโดยมีประชาชนมารับบริการกว่า 200 รายในครั้งนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นโดยนางณัชชา เราหะวณิชผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 พร้อมคณะได้ร่วมงานให้บริการประชาชนโดยการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์การจัดตั้งสหกรณ์การจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรการบริหารจัดการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้แก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองสองห้องและประชาชนผู้สนใจทั่วไปโดยมีสหกรณ์การเกษตรหนองสองห้องจำกัดนำน้ำดื่มและขนมมาแจกให้แก่ผู้ร่วมงานด้วยจึงได้รับความสนใจจากผู้มาร่วมงานเป็นอย่างดี นางพันนีมะลิผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมคณะตรวจเยี่ยมพื้นที่เกษตรกรของนางรัชนีถมพิบูลหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านใหม่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรซึ่งสมาชิกได้รับประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์ของเงินทุนอีกทั้งยังมีการทำเกษตรในพื้นที่ของตนเองเช่นการปลูกมะพร้าวฝรั่งมะนาวเป็นต้น นายสุวัฒน์เทพโยธินผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 พร้อมคณะร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีณบริเวณอ่างเก็บน้ำสาธารณประโยชน์บ้านเขาสัพพยาหมู่ที่ 11 ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น นางณัชชา เลาหะวณิชผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 พร้อมคณะร่วมกับสหกรณ์การเกษตรหนองสองห้องจำกัดจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อกำหนดทิศทางและใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานของสหกรณ์ระหว่างปีพุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2569 โดยมีกิจกรรมในการวิเคราะห์สวอตวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมระดมสมองในการพัฒนาสหกรณ์ซึ่งได้มีการทบทวนวิสัยทัศน์และพันธกิจเพื่อให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายและเป็นปัจจุบันทันต่อความเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นในการนี้ผู้เข้าร่วมจัดทำแผนกลยุทธ์ประกอบไปด้วยฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการและสมาชิกจำนวน 50 คนจัดขึ้นณโรงแรมวารีวัลเล่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นทั้งนี้ได้มีกิจกรรมสานความสัมพันธ์เพื่อสร้างความสนุกสนานผ่อนคลายให้กับทั้ง3ฝ่ายส่งผลให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในองค์กร สิบเอกสาวศักดิ์ชินโชติกรเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโสกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1ร่วมพิธีมอบโค ภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โดยมีนายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธี เพื่อมอบโคให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอน้ำพอง และอำเภอซำสูง รวมทั้งสิ้น 54 ตัว และชี้แจงโครงการสานฝันสร้างอาชีพ ยกระดับรายได้เกษตรกร ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี ตำบลโคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ขอจบข่าวประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 คณะทำงานประชาสัมพันธ์ ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ
It's all wrong. Where are the plans we made for two?